ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธนนะครับในช่วงที่2นะอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ช่วงที่2สิตอนนี้เรียกว่าช่วงดาวนำโชคนะครับเพราะที่เลิกให้โชคให้ไปแล้วนะครับไปตามดูกันได้นะครับดูคลิปเก่าคลิปใหม่ดูได้นะเปรียบเทียบกันได้ท่านได้เก็บสถิติ อะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับสามารถดูได้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของดาวนำโชคนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงนั้นของเลขดาวนำโชคนะครับผมขอนำเสนอ ผลงานที่ผ่านมาของทางท่านอาจารย์ต่ายก่อนนะฮะอันนี้เป็นผลงานของท่านอาจารย์ต่ายนะครับเป็นเลขของท่านอาจารย์ต่าย นะครับก็คือ ตั้งแต่ในงวด ที่ 16 ตุลาคมนะครับนะฮะเราให้เด่นที่2นะครับนะฮะ เลขที่ออกก็คือบน372ล่าง38นะครับมี83นะครับผม นะฮะ ต่อมานะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับเราให้เด่น5กับ7นะครับบน037ล่าง95นะครับก็มี73กับ95นะฮะ ต่อมานะครับวันที่6พฤศจิกายนนะครับให้5เด่นบน761ล่าง57นะครับ5เด่นนะแต่เรามี61มาให้ด้วยนะครับในปฏิทินนะครับนี่ก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน นะครับทีนี้ ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วจริงๆนะครับอันนี้เพราะ ว่ามันไปเหลืออีก2งวดเองนะครับมันจะหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับอันนี้ไม่มีแล้ว นะฮะแต่เรามีอันนี้ครับผม ของใหม่ สิงสิงนิ่งนิ่งผลิตกันอุ่นๆนะครับ จองกันเข้ามาอย่างล้นหลามนะครับ เยอะมากนะครับถามมาทั้งหลังไมค์หน้าไมค์โทรมาถาม นะครับเพราะว่าจากผลงานที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย ทำให้เรารู้เลยว่ามันมีหลุดไป น้อยมากครับถ้าอ่านตั้งแต่ต้นปีมาคงใช้เวลามาหลายนาทีครับเพราะมันเยอะมาก นะฮะ มูลค่า 2,999 บาท นะครับ ไม่แพงนะครับตกแค่ งวดละ100กว่าบาท120กว่าบาทนิดเดียวนะครับไม่แพง120 บาทประมาณนั้นพอหารออกมาแล้วนะฮะ 2,999 บาทนะครับท่านได้มี guideline ในการตัดสินใจไปเลย1ปีเต็มๆท่านฟังผมดีๆนะ guideline ไปเลย1ปีเต็มๆนะครับ1ปีนะท่าน1ปีไม่ใช่1เดือนนะครับผม นะฮะรีบจองเข้ามาครับจากประสบการณ์ความรู้ของท่านอาจารย์ต่ายมากกว่า15ปี นะครับสั่งข้อออกมาเป็นวิชาของท่านเองนะอันนี้เป็นวิชาของท่านเองนะครับไม่เกี่ยวคนอื่นนะครับเป็นวิชาของท่านอาจารย์ต่ายเองนะครับเป็นเลขของท่านอาจารย์ต่ายเองนะครับท่านคำนวณออกมาเอง นะฮะ มูลค่า 2,999 บาทเท่านั้นนะครับแต่เรามีของพิเศษอีกเราแถมฟรีอันนี้เลยนะครับนี่เลย คลิปที่แล้วเพิ่งแซวไปนะครับว่าแถมอันนี้นะไม่ได้แถมอันนี้นะครับอันนี้ไม่เล่นแล้วนะครับผมจะแป๊กนะครับคลิปที่แล้วเล่นมุกนี้ไปแล้ว แถมฟรีปีเสี้ยนะครับปีเสี้ยเรียกทรัพย์นะครับกำไรสวยงามนะครับ เอาไปฝากภรรยาท่านก็ได้นะครับหรือจะให้สามีเอาไปใส่นำโชคก็ได้เวลาทำงาน นะฮะมูลค่า 1,650 บาทนะครับ เราไม่ได้ขายเราให้ฟรีนะครับผมแต่ท่านต้องซื้อเล่มนี้ นี่ แล้วเราให้อันนี้ ฟรี นะฮะ ฟรีปลุกเสกมาแล้วนะครับผมปลุกเสกมาแล้วนะ ปลุกเสกมาแล้วนะครับอันนี้ปลุกเสกมาแล้วนะ ฮะ โอเคทีนี้ อ๋อไม่มี <laughs> มีในเรื่องให้โชคลืมอยู่ในเรื่องให้โชคอันนี้ดาวนำโชคนะครับ ขอชี้แจงให้หนึ่งบางท่านสงสัยงงเอ๊ะทำไมอาจารย์โอ๊ตให้ออกช่วงเดียวกันทำไม ถึงใช้ทำไมถึงบางเลขออกมาไม่เหมือนกันบางจุด คือดาวนำโชคเนี่ยครับเป็นเรื่องของดวงดาวโดยเฉพาะ ผมใช้เรื่องของกฎของดวงดาวแต่ฤกษ์ให้โชคเนี่ยใช้เรื่องของฤกษ์ มันคนละแบบกันนะครับฤกษ์ให้โชคเนี่ยเป็นเรื่องของฤกษ์นะฮะส่วนดาวนำโชคเนี่ยเป็นเรื่องของดวงดาวผมจะใช้คนละศาสตร์ในการคำนวณออกมาเพื่อให้ท่านได้ประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีในดาวนำโชคด้วยมีในฤกษ์ให้โชคด้วย แสดงว่ามันมีโอกาสสูง นะฮะอันนี้บางท่านถามมาอาจารย์มันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้ประกอบกันได้นะครับคลิปที่ออกของผมเนี่ยให้ใช้ประกอบกันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะให้แบบเจ๋งเป้งเข้าไปอีกนะครับถ้าท่านมีปฏิทินด้วยสักตัวหนึ่งก็เยี่ยมไปเลยนะฮะ นะครับอันนี้ต้องคารวะในวิชาของอาจารย์ต่ายจริงๆ นะฮะเพราะว่าในวิชาของท่านเองเลยนะครับท่านสังเคราะห์ขึ้นมาเองนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นเรามาว่ากัน ตั้งใจฟังให้ดีนะครับผม ผมว่าผมพูดช้านะแต่ว่าแฟนคลับบางท่านก็บอกว่าอาจารย์โอ๊ตคะมันเด่นอะไร ไม่มีหลังไมค์นะครับของผมตามดูในคลิปอย่างเดียวนะของผมไม่มีหลังไมค์นะมีคนชอบมาถามนะครับว่า มีช่องให้เลขส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบอกเลยบอกออกอากาศเลยนะครับว่าไม่มีท่านตามในคลิปได้เลยนะครับนะฮะส่วนของท่านอาจารย์ต่ายเนี่ยท่านต้องถามท่านอาจารย์ต่ายเองนะครับ นะฮะว่าท่านลงตรงไหนไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นของผมนะที่เด่นๆนะ โอเคเห็นชัดนะ6นะครับ6ตัวหนึ่งนะ ครับ6นะ แล้วก็มี3อีกตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็มี4 6 3 4นะ7นี่มาบางๆหน่อย แต่ก็พอได้อยู่นะครับแต่มาบางๆหน่อยของผมนะมี6มี3มี4นะครับ6อะไรบ้าง6 7 6 4นะครับ6 3 6 5แล้วก็6 2 6 7 6 4 6 3 6 5 6 2เด่นตัวที่2คือเลข4 4อะไร4 6 4 7 4 3 4 5 4 2 4 6 4 7 4 3 4 5 4 2นะครับอีกตัวนึงล่ะเลข3 3อะไร3 6 3 7 3 5 3 4 3 2นะครับ3 6 3 7 3 5 3 4 3 2นี่คือเด่น นะครับเด่นนะเด่นเด่น นะครับประกอบกับเลิกให้โชคได้นะครับ นะฮะมันจะเพาะเจาะจงได้มากขึ้นนะครับมันลิงก์กันได้นะวิชาของผม2อันนี้มันลิงก์กันได้นะบอกแฟนคลับไว้ก่อนว่าจะพูดหลายทีแล้วก็ลืมจริงๆต้องขอโทษด้วยลิงก์กันได้นะครับวิชาผมมันลิงก์กันได้นะท่านจะเอาเลขนี้เก็บไว้แล้วไปเทียบกับเลขนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้นะครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด นะครับแต่ว่าของผมไม่มีการให้เลขไว้หลังไมค์เท่านั้นเอง นะฮะไม่มีการให้เลขไว้หลังไมค์นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องให้โชคนะครับ โอเคท่านแคปไปนะ1 2 3 capture แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคนะฮะอย่าลืมนะฮะช่วงนี้ปลายปีแล้วนะครับสะกิด เพื่อนได้สะกิดนะครับสะกิดใครได้สะกิดนะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปของเราไปนะครับจะได้แบ่งปันแบ่งประโยชน์กันนะครับจะได้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ ช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยนะฮะ ทีนี้ เราจะมาพูดกันถึงดวงในวันนั้นรูปดวงในวันนั้นนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างรอบๆตัวเรา นะฮะอันนี้ผมคำนวณจาก ขออนุญาตนะ ใช้ตัวนี้นะผมเพิ่งไปถอยมานะครับ นี่นะฮะ นะครับที่เห็นว่าก้มๆเงยๆเพราะว่าถ้าหันไปหันมามันไม่สะดวกก็เลยไป สร้างอุปกรณ์มานะครับเพื่อแฟนเพจ แฟนคลับในช่องรายการทั้งหลายแหละนะครับจะได้ง่ายขึ้นนะ โอเคทีนี้ ผมวางดวงไว้ปุ๊บ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นในวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แน่นอนกรุงเทพมหานครลัคนาสถิตราศีเมษนะครับ มฤตยูก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าเริ่มเบาบางลงไปแล้วเพราะว่า องศาของมฤตยู นะฮะ องศาของมฤตยู เริ่ม กระเถิบออกทีนิดทีนิดทีนิดนะครับมันเริ่มแยกห่างออกจากลัคนาเรื่อยๆ ทีนิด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 นะฮะ ทำให้ แต่ตัวราหูนะครับกำลังย้ายเรือนนะ ย้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับย้อนขึ้นมาเรื่อยๆเดินสวนกันขึ้นมา จึ๊บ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 ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสองส่วนเนี้ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่สบกันพอดีนะครับช่วงนั้นซึ่งผมมองว่า ปรึกษาครูบาอาจารย์ของผมเหมือนกันนะบางส่วนนะเขาบอกว่ามันมีช่วงที่อยู่ในระหว่างที่เป็นระหว่างคุ้มภัยคุ้มโทษนะครับอันนี้เป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงนะ อยู่ในระหว่างคุ้มภัยคุ้มโทษเพราะนั้นมันอาจจะบรรเทาเบาบางลงได้สิ่งที่ผมกลัวคือเมื่อมฤตยูกับราหูทับกันสนิทเมื่อไหร่เนี่ย80นะครับมันจะมีทั้งเรื่องเสียเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้ความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมาย นะครับ แต่อาจารย์ผมบอกว่าเฮ้ยมันยังอยู่ในระหว่างที่คุ้มภัยคุ้มโทษอันนี้ก็ต้องมานั่งรอดูกัน นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีความผันผวนในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับโดนดาวเกตนะครับเข้าเกาะอยู่ในเรือนสหัชชะการติดต่อพูดคุยเพื่อนฝูงสังคมป่วนป่วนวุ่นวุ่นวายวายอยู่ นะครับมีการ ความ เขาเรียกว่ายังมีความไม่นิ่ง นะครับดาวเกตไปป่วนนิดนึง แต่เกตตัวนี้มีกำลังนะแต่เกตราศีนี้มีกำลังนะฮะ ทำให้มันวุ่นวายสังคมมันยังคุยกันไม่นิ่งการติดต่อการพูดคุยกันอาจจะเผชิญกับความขัดแย้งได้ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในวันนั้นในช่วงนั้นนะมันเป็นอิทธิพลของทั้งโลกนะทั้งจักรวาล นะครับรวมถึงกรุงเทพด้วยนะครับเพราะดวงเมืองเราอยู่ตรงนั้นคณาอยู่ราศีเมษเนาะ เพราะฉะนั้นคนในสังคมก็จะได้รับอิทธิพลของมันเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่ มีลัคนาราศีเมษ นะครับให้ระวังเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนิดนึง นะฮะซึ่งเดี๋ยว12ราศีผมจะไปขยายให้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ โอเคต่อมา ในเรื่องของ ครอบครัวพันธุคือความมั่นคงนะครับความมั่นคงในตำแหน่งอาทิตย์เนี่ยไปเข้ามรณะ เขาก็ว่าจะต้องอยู่ไม่ติดบ้านเพราะฉะนั้น อาจจะมีการต้องไปประชุมเกิดขึ้นนะครับซึ่งประชุมผู้หลักผู้ใหญ่พันธุนะครับ อาจจะต้องมีการประชุมเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปพูดคุยกับใครบางคนได้นะครับ รวมถึง การที่ต้อง ไกลบ้าน นะครับไกลบ้านไกลเมืองนะครับบางทีต้องมีทางการเดินทางไปประชุมต่างประเทศได้ นะครับในแง่ของ ผู้ที่จะเป็นในลักษณะของรัฐบาลที่ต้องไปประชุมต่างประเทศได้นะครับมีโอกาสนะครับ นะฮะซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าโอเคนะครับไม่เสีย นะครับในวันนั้นนะ ต่อมานะครับ ตัว เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยนอกจากจะมีความผันผวนเกิดขึ้นแล้วให้ระมัดระวังการโต้แย้งปากเสียงด้วย นะครับผมขอย้อนกลับมาที่หัตถะนิดนึงนะ ให้ระวังการโต้แย้งปากเสียง เนื่องจากคำพูดนะครับใครที่ เราต้องระมัดใครที่ต้องระมัดระวังเกณฑ์การถูกหมิ่นประมาทนะหรือถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะครับอย่าพูดอะไรโดยไม่ยั้งคิดนะอันนี้สำคัญนะครับอิทธิพลค่อนข้างแรงนะ ครับนะฮะต้องระวังให้ดีนะครับต้องระวังให้ดีนะ ต่อมานะครับพันธุไปแล้วโอเคปุตตะโชคลาภไปอยู่ที่มรณะ มรณะคือการแยกจากนะครับ คือ การที่ต้อง สูญเสียไปนะครับปุตตะหมายถึงโชคหมายถึงบริวารให้ระมัดระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากบริวารนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของ รัฐบาลเป็นเจ้าของเป็นคนที่ใช้ดวงนี้อยู่ ก็ให้ระวังเรื่องของลูกน้องครับผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำเรื่องเสียหายมาให้หรือสูญเสีย ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับที่มีฝีมือ นะฮะให้ระวังตรงนี้หนึ่งนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะมีปัญหาถึงขั้นไหนก็ปากเสียงกันอย่างรุนแรงไม่ร่วมวงกันอีก นะครับเป็นไปได้นะครับนี่คือปุตตะนะ อริหนี้สินเป็นยังไงโอ้มาแล้วอริมามรณะครับอาจจะเบาไปได้1เดือน อุปสรรคปัญหาหรือหนี้สินที่ต้องมีการที่ต้องชำระหรืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะ เบาบางไปได้ใน1เดือน นะครับประวิงเวลาไปใน1เดือนนะครับ นะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็อาจจะมาอีกเพราะจะเป็นสถิตเรือนสุภะแล้ว ทีนี้เป็นเรื่องของเครดิตแล้วครับ นะฮะ หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าอาจจะมีการทำสัญญาเพื่อ ดึงเงินเข้ามาในระบบนะครับแต่สุดท้ายแล้วเงินการดึงเงินเข้ามาในระบบก็เป็นหนี้อยู่ดีถูกไหมเพราะงั้นพอดึงเงินเข้ามาในระบบปุ๊บพอถึงคราวเอาและเครดิตที่เราต้องรักษาไว้ต้องเสียออกไปต้องมีแน่นอน นะครับอันนี้ต้องให้ระวังระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยนะครับ นะฮะปัตตานีคู่สัญญา ปัตตานีคู่สัญญามาสถิตในเรือนสุภะนะครับ เพราะฉะนั้นคู่สัญญาสถิตเรือนสุภะคือคู่ครองนะครับนำมาซึ่ง ความสุขความเจริญคู่สัญญาเพราะงั้นจะมีการเซ็นสัญญาที่เป็นบวก นะครับเมื่อวันสองวันที่แล้วนะก็จะเห็นว่ามีค่าย ยักษ์ใหญ่2ค่ายนะครับมีการจอยเวนเจอร์กัน นะครับมีการ merge กันนะครับมีการรวมตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเพราะดาวตัวนี้ไม่เสีย นะครับปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินีนะไม่เสีย นะครับมีการจอยเวนเจอร์กันมีการ co กันมีการร่วมมือกันนะครับปัตตานีคู่สัญญานำมาซึ่งความผาสุก นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันในแง่ของเศรษฐศาสตร์ผมเข้าใจนะแต่ในแง่ของโหราศาสตร์ถือว่าการเซ็นสัญญานี้เป็นภาพบวกนะครับ นะฮะการเซ็นสัญญานี้เป็นภาพบวกนะในแง่ของโหราศาสตร์ นะฮะเพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวเกี่ยวกับคู่สัญญามันได้ตำแหน่งสุภะพอดี นะครับนะฮะ โอเคเกี่ยวกับกิจการงานครับงานสายทหารสายกำลังยังมีอยู่นะเพราะเสามาครองเรือนเกษตรนะครับในเรือนกัมมะแต่ ก็ยังต้องแก้ปัญหาหลายๆอย่างอยู่ ความเครียดความกดดันนะครับ ถาโถมเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นจานเป็นเสาซ้อนเสา เสาโคจรมาทับเสาเดิมนะครับหลายเรื่อง นะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่จะต้อง ใช้ ใช้ความเครียดใช้ความกดดันในแล้วก็หรือว่าต้องพยายามแก้ปัญหาค่อนข้างมาก นะครับอันนี้นะครับแล้วแน่นอนว่าเรียกพี่ให้พ้นคือเสาคือทหารแน่นอน ครับคือสายทหาร นะครับ ส่วนพฤหัสนะครับพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะครับ มาจากสุภะส่วนหนึ่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับนำโชคลาภมาให้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็มาจากวินาศด้วยวินาศเข้าลาภะแต่ว่าวินาศเข้าลาภะคือเมื่อเราเสียอะไรไปแล้วเรามักจะได้อย่างอื่นตอบแทนนะครับเพราะหมายว่าผู้หลักผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้แต่เป็นโชคลาภที่แบบถ้าเสียอะไรไปแล้วจะได้คืนในอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะเป็นชั้นเชิงในการเจรจาต่อรองนะครับว่าเฮ้ยเราเสียตรงนี้ให้คุณแต่คุณตอบแทนเรามาแบบนี้นะ เป็นต้นนะครับอันนี้คือสภาวะของประเทศเรานะในช่วงนั้น นะฮะ ส่วนลาภะนะครับภพลาภะ ไปอยู่กระดุมพระโชคลาภยังเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็จริงแต่เป็นราหู นะครับเจ้าแห่งการล่อหลอกราหูค้นทรัพย์เพราะฉะนั้น เมื่อพฤหัสเป็นลาภะไปอยู่กระดุมพระ จะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆให้ดีครับ นะฮะ ไอ้ธุรกิจที่มันเทาๆมันมินเมที่มันไม่ค่อยโอเคเนี่ยต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอาจจะมีการโกงหรือเล่ห์กลหักหลังได้ นะฮะ ต่อมาครับวินาศ วินาศ วินาศคือความเสียหายความเสื่อมเสีย ไปอยู่ในภพลาภะอ๋อก็คือ เมื่อเสียอะไรไปแล้วมักจะได้คืนนะครับหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นนำโชคลาภมาให้แต่ต้องเสียไปก่อนนะครับแล้วค่อยนำโชคลาภเข้ามาให้ นะครับ นี่นะครับคือ12ลัคนาราศีในวันนั้นนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่าท่านสนใจที่จะติดต่อปฏิทินนะครับ นี่เลย เบอร์ท่านอาจารย์ต่ายนะครับ 090928 นะครับ 0909282626 นะครับ 0909282626 นะ อันนี้เบอร์ท่านอาจารย์ต่ายนะครับ ID Line ก็ 635915 นะครับ 635915 นะ ของท่านอาจารย์ต่ายนะครับโอเคส่วนของผม นะฮะ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ นะฮะ 0816174588 นะครับ 0816174588 ID Line ก็ Judobjj นี่ตัว J ตัว U ตัว D ตัว O ตัว B แล้วก็ตัว W J นะ Judobjj อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนโอเค 0816174588 นะครับอันนี้คืออาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะฮะ นะครับก็รับพยากรณ์ดวงชะตาตรวจสอบดวงชะตานะครับใครมีอะไรจะปรึกษาก็ยินดีให้บริการนะครับนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบก็ให้กดไลค์นะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง ไปด้วยนะครับเพื่อให้ได้รับชม คลิปนะฮะที่ ทันท่วงทีนะครับทันท่วงทีให้รับชมคลิปที่ทันท่วงทีแล้วก็ มีสาระอะไรเนี่ยมันจะได้เด้งขึ้นมาให้ท่าน นะครับได้รับชมได้อย่าง สะดวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านจะหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวท่านจะหาคลิปของท่านไม่ทำคลิปของเราไม่เจออัปเดตหรือยังอาจารย์โอ๊ตอัดหรือยังปล่อยคลิปแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ ยังไงต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับนะฮะที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดนะครับยังไงต้องขอบคุณท่านมากจริงๆนะฮะแล้วก็ขอให้ ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคในช่วงล่าสุดของ การ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะนะครับทิ้งทวนนะครับติดตามช่องเราขอให้ รวยรวยรวยกันไปเลยนะครับผม นะฮะถ้าไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของจากราศีทั้ง12นะฮะว่าดวงชาวราศีไหนดวงไหนดวงดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ ครับ